สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่2ของรายการนะ
อย่าลืมค่ะอย่าลืม
อยู่กับ ใช่5กล่องแจกฟรีนะฮะคุณผู้ชมส่งข้อความ มาชิงรางวัลกัน
<laughs>
<laughs> ว่าจะใบ้ก็เหนื่อยจะที่จะใบ้ละ
อ๋อนะแค่ก็พิมพ์ A แล้วก็ตอบมา
ไม่ใช่สิต้องเลือกเอาว่าจะเอา A หรือ B
ฮะเหรออ๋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 อ อ๋อแต่อย่าไปเลือก
ครับ
B
แต่ถ้าเกิดอยากจะคุยข่าวกันนะฮะก็ส่งมาที่ 4240333 แต่ถ้าชิงรางวัลก็แบบหน้าจอเลยพิมพ์ N ตัวใหญ่เป็นวรรคเลือก
ใช่ ใช่
A พิมพ์ A เลือก B พิมพ์ B ส่งคำตอบมาที่ 4240666 นะฮะ
เออ ถูกค่ะเมื่อวานเราพาไประยองสองเรื่องก็คือเรื่องกลิ่นฉุนของสารเคมีกับเรื่องไฟไหม้วันนี้ก็ต้องไประยองอีกรอบแล้วเค้ก
ใช่ครับ ครับ ใช่เมื่อวานนี้ประมาณสัก6 โมงเย็นประมาณทุ่มหนึ่งคุณผู้ชมที่ ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองชาวบ้านน่ะต่างได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นจนบ้านเรือนสะเทือนคล้ายกับเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะฮะ
เหรอมันเป็นไรอ่ะ
โดยเสียงดังเนี่ยมาจากทางเขตประกอบการโรงงานปิโตรเคมีในเครือ IRPC ป้าจอยมองเข้าไปชาวบ้านเห็นแบบเนี้ย
เออ อู้
เห็นแบบกลุ่มควันประกายไฟสีดำพวยพุ่งขึ้นเต็มท้องฟ้า
จ้า
แล้วชาวบ้านก็เคียงเขาแตกตื่นกันหวั่นว่าจะเกิดไฟไหม้โรงงานแล้วเกรงว่าจะเกิดสารพิษรั่วไหลซ้ำกับเหตุการณ์ที่มาบตาพุธก็เลยทำให้เกิดการโกลาหลอพยพ
หนีกันใหญ่เลย
ออกจากบ้านเรือนกันเต็มเลยป้าจอย
ทีนี้ผู้บริหารโรงงาน IRPC นะคะระดับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่คุณโพธิวัฒน์เผ่าพงช่วงก็อธิบายว่ามันเป็นเหตุเพลิงไหม้ตรงหน่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำมันหนักโรงงานแปรสภาพคอมไบแก๊สออยล์เป็นหน่วยหนึ่งในการกลั่นน้ำมันของ IRPC แล้วก็ไม่ต้องตกใจเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาควบคุมเพลิงได
ครับ ใช่แล้วเบื้องต้นก็ไม่มีรายงานว่ามีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะฮะทางด้านของวิศวกรบริษัทก็บอกว่าความเสียหายในเรื่องของคุณภาพอากาศจากการตรวจได้ค่าไฮโดรคาร์บอนหรือไอน้ำมันแล้วก็ไอแก๊สที่เกินค่ามาตรฐานเพียงเล็กน้อยและหลังจากนี้ไปทางบริษัทจะมีการตรวจวัดอย่างต่อเนื่องขณะที่อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีค่าเกินมาตรฐานเล็กน้อยก็ตามแต่ก็ได้มีการให้อพยพชาวบ้านรอบๆออกจากพื้นที่ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นแก๊สอันตรายมากถ้าแบบว่าเข้าไปสู่ร่างกายเยอะๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อระบบอวัยวะในร่างกายได้
้ โห แต่ว่า สีของมันน่ะแล้วก็ความหนาแน่นของกลุ่มควันอะเค้ก
เป็นเราเราก็ไม่อยู่ฮะ
เราตกใจนะมันทั้งดำทั้งมืดทะมึนแล้วก็มันดูน่ากลัวว่าตกลงหายใจเข้าไปแล้วปอดฉันจะพังหรือเปล่าเนี่ยเขาก็เลยอพยพผู้คนออกจากบริเวณนั้น
ใช่ครับ ใช่ฮะ
โกลาหลพอสมควรนะคะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะช่วงนี้ที่ระยองบ่อยจังเลย
ที่ระยองอย่างที่บอกแล้วเป็นพื้นที่เขตอุตสาหกรรมอ่ะ
เขตอุตสาหกรรม
เวลามันเกิดเหตุอะไรแบบนี้เช่นไฟไหม้อะไรระเบิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีผลในเรื่องของก๊าซหรือควันต่างๆที่เป็นมลพิษต่อประชาชนออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นห่วงสุขภาพของคนในพื้นที่มากๆนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราเข้าใจดีว่ามีแผนอพยพคนมีแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราเข้าใจแต่เราถามคำถามที่เราจะถามกลับไปที่ทุกโรงงานที่มีชุมชนอยู่รอบๆเนี่ยคือเคยซ้อมเขาไหม
ครับ อืม
ว่าขั้นที่หนึ่งถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ประชาชนแต่ละบ้านต้องทำยังไงทำตัวยังไงหนีทางไหนไปรวมกันอยู่จุดตรงไหนที่จะปลอดภัยอะไรแบบนี้
ครับ
ซ้อมบ่อยๆก็ดีนะ
ใช่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าวงการนางงามปัญหามันยากในการหยั่งถึงปัญหาจริงๆแล้วปัญหาของน้องฝ้ายเนี่ยต้องไปเริ่มต้นที่รากเหง้าของปัญหาหนึ่งเลยคือการคัดเลือกกรรมการในการตัดสิน
นะ กรรมการ
ใช่เพราะว่าเค้กได้มีโอกาสสัมภาษณ์นางงามรุ่นพี่เขาบอกว่าการเค้กเขาถามว่า หุ่นของน้องฝ้ายเนี่ยกรรมการได้เห็นไหม หรือว่าได้เห็นแค่วันที่ประกวดตัดสิน
ค่ะ
รุ่นพี่นางงามบอกว่าจริงๆแล้วการประกวดนางงามเนี่ยการจะตัดสินให้ใครเข้ารอบเนี่ยเขามีการปิดห้องลับเลยนะแล้วก็เรียกนางงามเข้ามาทีละคนเพื่อจะดูหุ่นทีละคนทีละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากรรมการก็จะรู้เลยว่านางงามคนนี้หุ่นเพลคนนี้ไขมันเยอะคนนี้แบบว่าขาสวยเขาจะรู้หมด
อ๋อ แต่ของนี้มันปรับปรุงร่างกายกันได้ถ้าสมมุติว่า หุ่นไม่เพี้ยนมากอ่ะคือโอเค body อาจจะสวยแล้วเดี๋ยวฟิตอีกนิดนึงเอวจะเล็กลงหน้าอกจะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
มันฟิตกันได้แต่ของน้องเนี่ยมันดูตันๆอ่ะ
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นต้องไปแก้ที่รากเหง้าของปัญหาคือการคัดเลือกกรรมการแล้วเอาใครมาเป็นกรรมการในวันตัดสินนะฮะอ่ะมาที่เรื่องราวของโรงสีข้าว
ถ้านะอยากจะยกระดับมาตรฐานนางงามไทยแต่ถ้าไม่ได้คิดอะไร
อ่ะฮะ อืม
ก็แค่จัดไปไหนๆก็มีลิขสิทธิ์แล้วประกวดไปเถอะไปประกวดเมืองน่อกก็ไม่ได้อะไรกลับมาหรอกถ้าคิดแบบนี้ก็ไม่ต้องปรับปรุง
ใช ใช่ครับก็เดี๋ยวรอดูคณะกรรมการปีหน้าของเวทีนี้จะเป็นใครกันบ้างนะฮะมาที่เรื่องราวของโรงสีข้าวจากกรณีคดีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะฮะในท้องที่จังหวัดชัยภูมิคดีนี้เริ่มมีการสอบสวนกันตั้งแต่ 27 มิถุนายนปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีการระดมทุกภาคส่วนเข้าตรวจสอบโรงสีในพื้นที่อำเภอบ้านเข้าและพบการทุจริตจำนวนมากและก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับโรงสีที่สวมสิทธิ์ในใบประทวนปลอมร่วมกับชาวนาที่แอบโกงข้าวในโกดังโดยข้าวหายไปกว่า750 ตัน
ตายตายตาย
รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ 11 ล้านบาทป้าจอย
นี่ทำได้ยังไงเนี่ย
นี่เป็นการร่วมมือกับชาวนาบางคนด้วยนะ
โอ้โหนี่สมคบคิดกันทั้งบางเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ถูกต้องล่าสุดความคืบหน้าพบว่ามีโรงสีที่กระทำความผิดถูกแจ้งข้อหาให้ดำเนินคดีแล้วหนึ่งแห่งก็คือโรงสีนพพรตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิโดยข้าวหายไปจากโรงสีมากกว่า750 ตันรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 11 ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของโรงสีและคนที่เกี่ยวข้องไปแล้วก็มีการส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดชัยภูมิก็มีการตัดสินเมื่อวานไงป้าจอย
ตัดสินว่าไง
ตัดสินบอกว่าสำหรับคดีล่าสุดทางศาลชัยภูมิสั่งลงโทษ2ข้อหากับเจ้าของโรงสีนะและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ชาวนาอีก9คนที่ทำการปลอมแปลงเอกสารทางราชการสวมสิทธิ์ใบประทวนข้าวเปล่าโดยไม่มีข้าวจริงในมือและก็นำข้าวในโกดังของรัฐเนี่ยออกไปหมุนเวียนสวมสิทธิ์ทำข้าวของรัฐหายไปกว่า750
หนึ่ง
ตันพิพากษาลงโทษชาวนาที่เกี่ยวข้อง9รายให้จำคุก6เดือนแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา2ปี ส่วนเจ้าของโรงสีสั่งลงโทษจำคุก 20 ปีไม่รอลงอาญา
ก็คือต้องติดคุกทันที 20 ปีอยู่เข้าไปเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิเป็นคดีตัวอย่างเลยนะคดี
ถูกต้อง ครับ
ต้นๆคดีลำดับแรกๆที่เขาไปตรวจสอบตั้งแต่ปีกลายแล้วก็ได้หลักฐานคาหนังคาเขาข้าวหายไปได้ไง750 ตัน
ใช่
750 ตันนะเคมันภูเขาเลยนะ
ไม่ใช่ 750 โลนะมันคือ750
เฮ้ย
ตัน
ฉันจะงงแล้วเป็นการสมคบคิดระหว่างชาวนากับเจ้าของโรงสี
ชาวนา9 คน
ชาวนา 9คนถูกรอลงอาญาไปก่อนแต่เจ้าของโรงสีคุกจ้ะ20
ใช่ครับ
ปี
ใช่แต่ว่าทางศาลก็บอกว่าเป็นเรื่องของจำเลยนะที่จะยื่นขอประกันตัวก็ไปสู้กันในชั้นศาลต่อไปก็ว่ากันไป
ต้องเอาให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่า
ครับ
ทำทุจริตเกี่ยวกับพระแม่โพธิ์ศพเนี่ยนะมันจะเอาที่ไหนมาเจริญล่ะนี่ประเทศ ชาวนานะเป็นประเทศที่ใช้ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะ
ใช่แล้วนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานฉันก็เห็นทางคสช.
ครับ
ร่วมมือกับทางปปช.แล้วก็หลายๆภาคส่วนไปตรวจ โกดังข้าวตั้งหลายที่เนี่ย
ไปเลยต้องล้างบางนะฮะเพราะว่าจะแบบว่า
ซึ่งดีนะ
ดีต้องล้างบางต้องจัดการให้สิ้นซากอย่าให้เหลือนะฮะ
ใช่ใครที่ทำให้ข้าวบ้านเรามีปัญหานะขอให้ ได้ไปอยู่ในที่ที่ชอบเลย
คุณผู้ชมอยากได้กล่องแต่ว่าส่งมาที่
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่มีของ
แต่ ไม่อยากได้กล่องที่พิจารณ์ไงแต่ว่าคุณผู้ชมส่งมาที่333มันไม่ใช่
อ๋อ ต้องส่งไปที่666
ใช่ต้องส่งไปที่4240666นะจ๊ะส่งมาที่333แล้วก็ได้อ่านผ่านหน้าจอแต่ชื่อคุณจะไม่ได้ไปอยู่ในระบบล่อมนะตุ๊ดๆนะ
เอาขึ้น จ้ะนี่ทำตามอันนี้
อ่ะ ใช่
666
ตอบถามมาว่า A หรือ B เท่านั้นแหละนะไปที่เรื่องราวของการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวกันบ้างหลังจากที่ผ่านมาทางด้านของคสช.เขาก็มีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวในหลากหลายพื้นที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับคืนมานะฮะแต่ว่าล่าสุดทางด้านของหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการสั่งการไปแล้วบอกว่าพื้นที่ไหนที่มีการประกาศให้ยกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้วให้กลับไปตรวจสอบอีกทีนึงถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นการประกาศเคอร์ฟิวก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งได้นะ
ใครอยากให้ยกเลิกเคอร์ฟิวก็ต้องทำพื้นที่ตัวเองให้สงบปลอดภัยไม่มีเห
ให้ใสสะอาดใช่ครับ
ตุการณ์ร้ายแรงรุนแรงแล้วอะไรที่จะทำให้รู้สึกอันตรายอย่างพัทยาอย่างเงี้ยตอนประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยพวกมาเฟียหัวหดหมดเลยเห็นไหม แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุร้ายแรงไอ้พวกแว้นไอ้พวกซิ่งอุ้
หายหมด
ย ไปไหนหมดก็ไม่รู้ซึ่งอันนี้ชอบมาก
เนี่ยถ้าบอกว่าถ้าเกิดยังมีอีกนะฮะคือตำรวจในท้องที่จัดการไม่ได้หรือต่างๆนานาควบคุมไม่ได้แล้วมันเกิดอีกเขาก็จะมีการพิจารณาให้กลับมาเคอร์ฟิวอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่เห็นเหรอจ๊ะที่พิษณุโลกอะจ๊ะ
ครับ
ก็มีบ่อนไงจ๊ะมอเตอร์ไซค์ที่ อะไรเอามาจำนำบ่อนไว้ตั้งเกือบ300คันน่ะ
กระเด้ง
พอพี่ทหารไปเห็นปุ๊บคุณพี่ตำรวจก็เด้งไปเลยค่ะทั้งจังหวัดเลยค่ะ
เด้ง ใช่เรียบร้อยนะฮะไปที่จังหวัดนครพนมภาคอีสานของเรากันบ้างเรื่องราวของการลอบตัดไม้พยูงนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าแก๊งนี้มันแบบ
อันนี้เจ็บใจป้าเจ็บใจมาก
มันฉลาดแกมโกงมากมันไปตัดตอนที่ฝนตกหนักฟ้าร้องดังๆให้ชาวบ้านไม่ได้ยินเสียงเลื่อยไง
สาธุทำไมฟ้าไม่ผ่ามันวะ
ได้รับการเปิดเผยจากกำนันตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดพายุฝนอย่างหนักแล้วฝนมันตกหนักนะแล้วฟ้ามันก็ร้องเสียงดังต่างนามันมีกลุ่มคนร้ายฉวยโอกาสไปตัดไม้พยุงขนาดใหญ่ในป่าสาธารณประโยชน์หมู่บ้านที่ตำบลขามเท่า
ไอ้เลว ขออนุญาต
เร็วไหมเร็วนะและจะบอกว่าต้นนี้เป็นต้นพยุงยักษ์อายุ200ปี
เลว เค้กดูเนื้อไม้
ใช่
คนอะไรนี่มันคิดสั้นคิดตื้นมันจะพูดยังไงดีเนี่ย
ขนาด 3คนโอบป้าจอยเส้นรอบวงกว้าง3เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง95เซนติเมตรแต่ว่า โชคดีมากที่ชาวบ้านได้ยินเสียงเลื่อยชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันออกมาดูว่าใครเป็นคนทำ
ชาวบ้านนี่สุดยอดอ่ะ
ใช่ พอคนร้ายเห็นชาวบ้านปุ๊บมันก็ทิ้งอุปกรณ์ทิ้งต่างๆนานาแล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้1เดือนมันมีพ่อค้าชาวไทยคนหนึ่งมาติดต่อขอซื้อไม้พยุงต้นนี้แหละในราคา 200,000 อ้างว่าจะตัดและนำส่งไปให้นายทุนที่เวียดนามอีกทอดหนึ่งแต่ว่าตัวของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านไม่ยอมขายบอกว่าจะเก็บไว้ให้มันตั้งเด่นเป็นสง่าเนี่ยอนุรักษ์ให้รุ่นลูกรุ่นหลานศึกษาไว้ดูจนกระทั่งมาเกิดเหตุว่า
ไม่ขาย
มาลอบตัดกันกลางดึก
นี่ ถ้าผู้ใหญ่บ้านจำได้ว่าไอ้นายทุนที่มาติดต่อคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรคุณผู้ใหญ่บ้านคะไปแจ้งคสช.เลยนะคะ
ใคร ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า
นี่มันเป็นคดีทรัพยากร วันก่อนเราเห็นประกาศนโยบาย10ข้อนโยบายของคสช.ที่เขาจะแบบว่าทำให้ประเทศไทยของเรากลับมาน่าอยู่เนี่ย
ครับ
หนึ่งในเรื่องที่เขาต้องทำก็คือเรื่องทรัพยากรป่าไม้เค้กโดยเฉพาะเรื่องของการลักลอบตัดไม้พยุงและเอาไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ผ่านลาวเข้าไปเวียดนามเวียดนามมันส่งจีนอีกทีเนี่ยนะเขาจะเอาให้สิ้นซากเลยคุณผู้ใหญ่คะเขียนจดหมายไปบอกคุณลุงประยุทธ์จันทร์โอชาเลยเพราะว่าท่านเอาจริงนะเรื่องนี้
ใช่ครับอ่ะพอตัดมาแล้วจะไปไหนกันคนก็ถามกันนะฮะทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็มีมติประชาคมบอกว่าจากนี้ก็จะนำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดพุทธยาภิบาลซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้าน
โอ้ยเสียดายอ่ะ กำนันตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเป็นผู้นำที่เยี่ยมมาก
ใช่ ใช่ครับ
ที่เอาชาวบ้านออกมา ปกป้องต้นไม้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ทำไม่ได้
โดนตัดแล้วอะโดนตัดไปแล้วก็จะเก็บไว้ในวัดนะฮะจะนำไปใช้ประโยชน์สร้างศาลาประตูหน้าต่างซึ่งก็ชาวบ้านก็โอเคก็ยอม
เศร้าอ่ะ เค้กบ้านเราเมืองไทยเป็นป่าพยุงผืนสุดท้ายในโลกนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ตอนแรกมันก็มีที่ลาวที่เวียดนามนิดๆหน่อยๆกัมพูชาแต่ไอ้นายทุนเนี่ยมันไล่ตัดมาหมดแล้วไงเหลือประเทศไทยเนี่ย ผืนสุดท้ายจริงๆในโลก
แล้วพอฝนตกหนักน้ำท่วมมาน้ำป่าไหลหลากคุณก็มาโทษนู่นโทษนี่คุณกลับไม่โทษตัวเองว่าคุณเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า
ให้นายทุนเมื่อไหร่มันจะหมดโลกสักทีนะฮะ มันไม่ใช่คนที่ดีเท่าไหร่เลยนะเอาทรัพยากรป่าไม้เราไปอะแต่ตัวเองร่ำรวยตัวเอ
ตัวเองร่ำรวยตัวเองไปซื้อบ้านอยู่ที่อื่น
ง หรูหรา
ที่มันไม่โดนน้ำท่วมแต่ชาวบ้านในท้องที่เขาโดนน้ำท่วมไง
ใช่เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่เนี่ยถ้าเขาหวงแหนที่ดินของเขาเนี่ยแปลว่าชุมชนเข้มแข็ง
ใช่ครับ
อ่ะให้กำลังใจนะคะ
ใช่ครับอ่ะมาที่เรื่องราวของการรณรงค์ในเรื่องของการเล่นพนันฟุตบอลกันบ้างช่วงฟุตบอลโลก
รณรงค์เล่นพนันฟุตบอล
ไม่ใช่ห้ามอย่าไปเล่นไงรณรงค์ว่าอย่าไปเล่นไงล่าสุดที่สนามกีฬาโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาก็มีการจัดกิจกรรมการเป็นการเตะบอลกันระหว่างคนกับช้างนะฮะ
<laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารักช้างตัวเล็ก
ใช่ มีช้างจากอยุธยาแลพเนียดจำนวน10 เชือกแล้วช้างแต่ละเชือกป้าจอยเขาจะมีการเพ้นที่ลำตัวเป็นธงชาติประเทศต่างๆซึ่งเป็นทีมที่เข้าแข่งขันในฟุตบอลโลกแล้วก็จะมีคนมาแข่งก็คือนักเรียนอีก10 คนช้าง10 เชือกนักเรียน10 คนมาแข่งกัน
เอาลูกเอาเตะ
ผลมีผลด้วยนะ
ใครชนะช้างหรือคน
ผลปรากฏว่าเสมอ3 ประตู
เฮ้ย
3-3 จริงๆช้างที่3 ลูกคนเตะที่ 3 ลูก
เฮ้ยเขาวิ่งเก่งมากเลยตุ้มตาตุ้มตุ้ยไปนู่นน่ารัก
โอเคเนาะ
เฮ้ยน่ารักมาก
นะ ทางด้านของผู้จัดการวังช้างอยุธยาก็บอกว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการกระตุ้นตามกระแสฟุตบอลโลกที่จะเริ่มการแข่งขันวันแรก
เอาดูยิงแล้วยิงแล้วเค้ก
13 มิถุนายนนี้
ตูม
เก่งเนาะช้าง
นี่ช้างลูกช้างยังไม่โตมาก5 ปี 10 ปีนะคะน่ารักมากและนี่ก็คือข่าวที่น่าจะโด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่าธงชาติโหทีมที่เข้ารอบทั้งหลายเนี่ยดูสิเนี่ยกรรมการยังใส่ธงชาติบราซิล
แหมถ้าเกิดเป็นเคก็ไม่กล้าไปแย่งลูกบอลจากช้าง
อันนี้เธอดู
แต่ว่าลูกบอลนี้เป็นลูกบอลพิเศษป้าจอยมันจะมีลักษณะใหญ่
เด้งดึงเด้งดึง
ใหญ่กว่าปกติสักนิดนึงช้างก็อาจจะถนัดคนอาจจะไม่ถนัด
นี่ถ้าเขาดีใจเขายิงเข้าเห็นป่ะเขาก็มีดีใจของเขานะ
เอามาเขาบอกว่าเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ยอย่าไปเล่นพนันฟุตบอลนะฮะ
ดีจ้ะดี ซึ่งเขาก็ตั้งเป็นศูนย์ปราบปรามพนันฟุตบอลเรียบร้อยแล้วก็เป็นการบูรณาการหลายภาคส่วนทั้งมหาดไทยตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองเขาจะช่วยกันนะคะแล้วก็ถ้าใครมีเบาะแสโต๊ะพนันบอลอะไรเนี่ยก็แจ้งกันด่วนเลย
ถูก ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ไม่งั้นเยาวชนเราเสียคน
ถูกต้องอ่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะส่งคำตอบมาร่วมลุ้นรับกล่องจานดาวเทียมไปชมที่บ้านกันคำถามถามว่าทางด้านของสมุนไพรชนิดใดที่เตรียมสกัดมาเป็นลูกอมเลิกสูบบุหรี่ข้อ A หญ้าดอกขาวข้อ B ฟ้าทลายโจรคำตอบพิมพ์ N ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยคำตอบว่า A หรือ B ส่งมาที่ 4240666 วันนี้แจกอีก 5 รางวัลนะฮะ
ใช่ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยข่าวกันต่อแป๊บเดียว
เดี๋ยวสักครู่พักกันก่อนฮะ